สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกเช่นเคยนะครับเราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุนที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อไม่มีไขมันให้กับคุณในอีกเช่นเคยและในวันนี้ครับพี่วัวจะชวนทุกคนมาลงทุนกับสิ่งที่ไม่มีวันขาดทุนเด็ดขาดครับเพื่อทำให้ชีวิตของเราทั้งก้าวหน้าและก็มีความสุขมากกว่าเดิม ครั้งหนึ่งครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่าหนึ่งในการลงทุนที่เหนือกว่าทุกสิ่งก็คือการลงทุนในตัวเองครับเขาให้เหตุผลเอาไว้ว่าเพราะมัน ไม่มีใครครับสามารถพรากสิ่งที่คุณมีออกไปได้แล้วเขาก็เชื่อด้วยครับว่าเราทุกคนนั้นยังมีศักยภาพในตัวครับที่รอวันนำออกมาใช้นะครับและในวันนี้พี่วัวก็จะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนกับตัวเองที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าไม่มีวันขาดทุนแน่นอนหลายคนอาจจะสงสัยก็ได้ครับว่ามันจะไปแปลกอะไรพูดในเรื่องแบบนี้เพราะว่าทุกวันนี้เราก็จ่ายให้ตัวเองอยู่เสมอทั้งกินทั้งใช้ทั้งข้าวของต่างๆแต่พี่วัวอยากบอกแบบนี้ครับว่าการลงทุนในตัวเองนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องข้าวของธรรมดาธรรมดาทั่วไปจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายแง่มุมครับที่เราสามารถจ่ายออกไปเพื่อทำให้เรานั้นเป็นคนที่ดีขึ้นและก็มีความสุขได้มากขึ้นกว่าเมื่อวานดังนั้นครับวันนี้พี่วัวจึงมีการลงทุนในตัวเองทั้ง4มิตินะครับแล้วเราจะมาสร้างชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้นไปพร้อมๆกันทั้ง4มิติที่พี่วัวพูดถึงนั้นมีอะไรบ้างนะครับไล่เรียงกันไปแบบนี้เลยนั่นก็คือด้านแรกครับเป็นการลงทุนในความรู้ด้านที่2ครับร่างกายของเราด้านที่3จิตใจครับแล้วก็ด้านที่4ในด้านความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันตั้งแต่อันแรกสุดกันไปเลยนะครับด้านแรกครับคือการลงทุนในความรู้อันนี้เนี่ยจะตรงกับที่ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกเอาไว้เลยความรู้เนี่ยเมื่อใดก็ตามถ้าเราได้ศึกษานะได้มีติดตัวไว้เมื่อไหร่ใครก็พากมันไปจากเราไม่ได้ครับแล้วเราเนี่ยแหละจะเป็นคนดึงเอาความรู้เหล่านั้นนะครับมาใช้เพื่อสร้างเพื่อทำอะไรสักอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง อย่างดร.นิเวศเองครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการลงทุนในตัวเองการลงทุนในความรู้แบบนี้ดร.นิเวศนั้นกล้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าเขานั้นน่ะลงทุนในความรู้หนักมากนะครับไม่น่าเชื่อนะครับจากเด็กวัดดอนธรรมดานะครับได้กลายมาเป็นตำนานเซียนหุ้นไทยแบบนี้มันไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนนะครับดังนั้นในการลงทุนในความรู้นั้นนะครับมีได้หลายรูปแบบเลยคุณอาจจะซื้อหนังสือดีๆมาอ่านก็ได้ลอง สมัครเรียนคอร์สต่างๆที่คุณสนใจไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านไหนๆนะครับหรือว่าจะลอง จ่ายเงินเพื่อทำงานอดิเรกเพิ่มเติมขึ้นนะครับจะได้ค้นหาตัวเองเสริมความรู้ในด้านต่างๆมากขึ้นลองซื้อประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆพาตัวเองไปในสถานที่ที่มันดีๆได้ลองสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้มันจะกลายเป็นต้นทุนให้กับคุณครับทั้งประสบการณ์และความรู้ เพื่อให้คุณนั้นสามารถดึงออกมาใช้นะครับเป็นต้นทุนในการทำงานในการใช้ชีวิตได้ต่อไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นนั่นเองนะครับด้านที่2ครับมิติต่อมาลงทุนในร่างกายสุขภาพร่างกายเราครับเราต้องดูแลนะแล้วเราก็ต้องดูแลได้ดีกว่าใครๆไม่ต้องรอให้หมอให้เพื่อนให้คนรอบตัวหรือครอบครัวมาบอกนะครับอย่าลืมว่าเมื่อไรก็ตามนะครับถ้าคุณไม่ไหวร่างกายมันไปต่อไม่ได้มันไม่มีใครมาทำงานหาเงินแทนคุณอยู่แล้วนะครับคุณก็ต้องมาดูแล ตัวของคุณเองนะครับแรกเริ่มสุดเลยนะครับ3ด้านที่คุณควรจะจ่ายไปเพื่อดูแลนะครับแล้วก็ลงทุนกับร่างกายกับสุขภาพของคุณนั่นก็คืออาหารการกินการออกกำลังกายและการนอน3สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญพื้นฐานมากๆเลย อย่างพี่วัวเองนั้นครับ เคยอ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งเขาเขียนเอาไว้ว่าคนวัยทำงานเริ่มต้นนั้นน่ะถ้าเก็บเงินได้นะอันนี้เป็นหนังสือเก่าหน่อยนะครับอาจจะเป็นความคิดโบราณโบราณนิดนึงแต่ก็ได้ข้อคิดดีคือเขาบอกว่าสิ่งแรกที่ควรเก็บเงินซื้อเข้าบ้าน เขาบอกว่ามันคือเตียงนอนดีๆครับพอเมื่อใดก็ตามถ้าคุณมีเตียงนอนดีๆนั้นนะมันไม่ใช่แค่ให้คุณได้นอนหลับพักผ่อนธรรมดาธรรมดานะแต่มันยังช่วยแบบทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายนะครับรู้สึกว่าได้หลับเต็มอิ่มได้นอนเต็มที่นะครับรู้สึกสบายตัวแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นไปทำงานในวันต่อๆไป พออ่านตรงนั้นแล้วก็นึกสนุกครับนึกขำขึ้นมาลองนึกถึงเกม The Sims ก็ได้หลายๆคนน่าจะเคยเล่นเนาะเราจำลองใช่ไหมเราจำลองเหตุการณ์ควบคุมตัวละครเนาะ แล้วตอนครั้งแรกสุดที่ย้ายเข้าบ้านการช็อปเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเข้าบ้านน่ะเป็นเรื่องสนุกสนานมากครับในการเล่นเกม The Sims แล้วพี่วัวก็นึกขึ้นได้เลยว่าแบบแหมอย่างน้อยที่สุดนะต้องมีเตียงนอนดีๆให้ตัวละครเราได้นอนเนาะไม่งั้นแล้วก็ คืนนั้นน่ะมันนอนไม่เต็มอิ่มพอออกไปทำงานมันหงุดหงิดครับทีนี้จากที่เป็นสีเขียวมันกลายเป็นสีส้มโมโหโมโหไปกันหมดเลยเนาะอันดับต่อมาครับก็เป็นเรื่องของการดูแลเรื่องอาหารการกินไม่มีใครหรอกครับที่แบบว่าทำงานเยอะทำงานหนักแล้วก็ต้องมาทนกินแต่ข้าวกล่องเวฟข้าวแช่แข็งอะไรตลอดเวลามองหาอาหารที่ดีๆครับที่เหมาะสมกับตัวคุณเนาะกินให้มันครบทุกหมู่แล้วก็อย่าลืมหาอาหารมื้ออร่อยๆไว้ให้ตัวเองด้วยและสุดท้ายนะครับอีกเรื่องนึงนะครับในมิติด้านการดูแลร่างกายตัวเองเนาะที่พี่วัวไม่อยากให้มองข้ามไปนั่นก็คือการดูแลรูปลักษณ์ของตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับข้อนี้มันจะช่วยเสริมความมั่นใจในตัวคุณครับแล้วพอคุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมันก็จะไปช่วยเสริมความน่าเชื่อถือให้กับตัวคุณได้มากขึ้นซึ่งมันเป็น ส่งผลต่อเนื่องและก็มีความสำคัญมาก ในมุมมองบางมุมมองนะครับเขาจะบอกกับเราว่าความน่าเชื่อถือนั้นมีค่าเท่ากับเงินเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูครับว่าถ้าเกิดเรานั้นต้องไปขายงานโปรเจกต์สักล้านหนึ่งนะครับให้กับลูกค้า แต่ภาพลักษณ์เราเนี่ยแย่มากเลย แต่งตัวก็มอซอ อุปกรณ์ก็ผุพัง แล้วลูกค้าที่ไหนจะเชื่อใจและก็อยากจ้างงานคุณใช่ไหมครับ นั่นก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเนาะสำคัญ ความน่าเชื่อถือสำคัญ ใครจะมาบอกว่าอย่ามาตัดสินกันที่รูปลักษณ์ภายนอกสิ พี่บัวเข้าใจครับ มันเป็นเรื่องจริงเนาะ เราไม่เถียงเนาะ และทุกคนพยายามจะทำแบบนั้น เราไม่ควรตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอกก็จริง แต่มันห้ามกันยากครับ เพราะสุดท้ายแล้วแวบแรกความประทับใจของเรามันก็เกิดขึ้นจากรูปลักษณ์ภายนอกของเรานั่นเอง และเรื่องสุดท้ายในมิตินี้ที่อยากทิ้งท้ายกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรักษาค่าหยูกยานู่นนี่นั่นต่างๆ ป่วยต้องไปหาหมอครับ ไม่ใช่เอาแต่คิดว่านอนพักเดี๋ยวก็หาย เพราะถ้าเป็นหนักมันไม่คุ้มกัน มิติต่อมาครับที่อยากให้ลงทุนในตัวเองมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือการลงทุนเพื่อดูแลจิตใจ จ่ายเงินออกไปครับ เพื่อให้คุณนั้นมีความสุข จ่ายเงินออกไปเพื่อทำให้จิตใจคุณแจ่มใสร่าเริง คุณอาจจะมีทริปพักผ่อนนะครับ กับเพื่อนกับครอบครัวหรือไปคนเดียวบ้างก็ได้ เพื่อให้จิตใจมันได้ผ่อนคลายมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น จะได้คิดทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้มากขึ้น ได้ชาร์จแบตนะครับ ทั้งร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน หรือจะดูแลลงทุนด้านจิตใจ ด้วยการทำบุญทำทานส่งต่อแบ่งปันก็ได้ มันอาจจะไม่จำเป็นนะครับ ที่จะต้องเป็นเงินมากมายใดๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ทำแล้ว คุณอาจจะรู้สึกอิ่มใจมากขึ้น ภูมิใจในตัวเองมากขึ้น และก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น ไม่ต้องเป็นทำบุญอย่างเดียวก็ได้ เป็นการส่งต่อก็ได้ครับ คุณอาจจะทำอะไรเป็นโครงการเล็กๆของคุณดีๆ หาหนังสือดีๆ หาอุปกรณ์ดีๆไปบริจาคให้เด็กๆ ทำห้องสมุดเล็กๆ หรือหาอุปกรณ์กีฬาเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้คุณนั้นรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วก็เสริมพลังทั้งใจ ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ แล้วเรื่องต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องสุดท้ายเนาะ เป็นการลงทุนในด้านของความสัมพันธ์ เพื่อนครับ คนรัก ครอบครัว connection ทุกอย่างล้วนใช้เงินหมดเลย มนุษย์นั้นเป็นสัตว์สังคมครับ เราขาดการเข้าสังคมพวกนี้ไม่ได้ เราไม่จำเป็นต้องมีมาก แต่เราก็จำเป็นต้องมี แล้วมันต้องมีแบบมีคุณภาพด้วย เวลาเราอยากนัดเจอใครกินข้าว ใช้เงินทั้งนั้นนะครับ เพื่อนแต่งงานงานบุญงานบวชงานศพทุกอย่างใช้เงินทั้งนั้น อันนี้เป็นราคาค่าสังคมที่เราต้องจ่ายแล้วถ้าเราไม่ยอมจ่ายมันเลยนั้น มิติด้านนี้ของเราก็อาจจะไม่ดีนักนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ connection คุณไม่จำเป็นต้องมีเยอะเลยครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องรู้จักคนไปทั่วเป็นพันเป็นหมื่นคนไม่จำเป็น ขอแค่มีคุณภาพเน้นๆ แค่ไม่กี่คนก็พอ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการจ่ายเงิน แต่อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของแรงและก็เวลาของคุณไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีสร้าง connection ที่ดีนะครับ มีหลักการง่ายๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือมอบในสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการนะครับ ถ้าอีกฝ่ายต้องการแรงนะครับ เราก็อาจจะไปช่วยเขาได้อ้าวอ๋อมีคนรู้จักคนนี้ เขาย้ายบ้านใหม่ เขาอยากจะมีคนช่วยในการขนของนู่นนี่นั่น เรามีเวลาพอเราสละเวลาตรงนั้นไปช่วยเขา ก็จะช่วยให้เรานั้นผูกพันกันมากขึ้น ได้คุยกันมากขึ้น ได้แลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะครับ เขาหาของชิ้นนี้อยู่ เราไม่จำเป็นต้องซื้อให้เขาก็ยังได้ เราแค่ชี้เป้าบางอย่าง เขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าดีจังเลย ฉันง่ายขึ้นเยอะเลยคนนี้ช่วยฉันได้ พอเราทำวนๆไปแบบนี้ครับ สุดท้ายแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่อีกฝ่ายนึกถึงเอง แล้ว connection เหล่านั้นก็จะค่อยๆเกิดขึ้นมานั่นเอง และนี่ก็คือ 4 มิตินะครับ ที่พี่วัวนำมาแนะนำกันสำหรับการลงทุนในตัวเองนะครับ ทั้ง 4 มิติ เพื่อจะทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น และก็มีความสุขมากกว่าเดิม แล้วมันไม่มีวันขาดทุนอย่างแน่นอน อย่าลืมครับ จ่ายให้ตัวเองด้วย อย่าไปจ่ายให้สิ่งอื่นไปเสียหมด และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่วัวนำมาฝากกันในวันนี้ แล้วเราพบกันใหม่ใน episode ถัดๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ